ความเดือดร้อนของประชาชนอันไหนที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะก็เอามาคุยกันในที่ประชุมแล้วก็ซึ่งวัดการทำงานของผู้ตรวจสำนักนายกเขาก็อยากจะให้ผู้ตรวจไปทำตรงนั้นมากขึ้นก็ไม่เป็นไรก็คือเรามีข้อสังเกตแล้วแต่ก็
อันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนี่ไม่ทราบเหมือนกันนะ
แก้ไขรายงานการประชุม จึงถือว่ากรรมการรับรองรายงานการประชุมแล้วนะคะจึง
195 บาท ค่าใช้จ่ายในการสรรหา 350 บาทนะคะ ก็จำแนกเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ 43,000 ก็เป็น งบประมาณที่ใช้ในปี 67 ค่ะ
เก่งนะคะเนี่ย
ตำบลกฤษณาอำเภอบางปะมาค่ะ ผลการสอดส่องก็คือการดำเนินงานเนี่ยเป็น
แล้วก็ขยันทำงานลักษณะเนี้ย อีก 3-4 ปีเห็นผลเลยโอ้
ว่าไม่งั้นทางตลาดก็คือใครเฮียพมินคือใครถ้างั้นเดี๋ยวมีโอกาส
ตั้งแต่ยังไม่เข้าเขตเทศบาลตำบลสามชุกมันต้องไปออกหนองพะงา ค่ะมันก็จะไปอยู่เขตอบตหนองพะงาจะขึ้นค่ะว่าต้องขอไปขึ้นเดินทางแต่มาข้ามทางหลวง ในส่วนนี้ที่ว่าเราต้องเกี่ยวกับทางหลวงชนบทเราต้องมา
หาคุยกันหาทางออกว่าทางไหนมันจะดีที่สุด
ถ้าเนี่ย
แต่นี่มันประมาณ
ประมาณกี่ปี60ไหมไม่ถึง60
อ๋อที่โดนเลือกที่มีคนเดียวใช่ไหม ดู
ไม่มีเวลา